สวัสดีครับพบกับแทนกับหวย รัฐบาลนะครับผมงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 อันนี้ใครจำข้อมูลนี้ได้นะครับข้อมูลเด่นบนครับเด่นบนเด่นบน นะครับ4ตัวมาคู่ตัว2ตัวเนาะแต่เมื่องวดที่แล้วนะครับผมงวดที่แล้วมา 16 มิถุนายนนี้มา ตัวเดียวนะครับ1เนาะ3กับ1มาตัวเอาเป็นว่านี่เป็นข้อมูลย้อนหลังนะครับนี่คือ1มิถุนายนนะครับ1มิถุนายน ให้เด่นนะครับ อันนี้เป็นเลขจากหนังสือใบขาวหรือเปล่านะเด่น07ครับ4ตัวมา2ตัวนี่5207ผลออกคือ279เนาะ1มิถุนายน นะครับ1มิถุนายน วันที่16มิถุนายนรอบที่ผ่านมานะครับนี่ครับอันนี้นะครับที่ว่า เด่นบนนะครับ31นะครับผมให้เด่นรอย1นะ4ตัวมา2ตัวแต่เมื่องวดที่แล้วมาแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็คู่ต้น17เนี่ยไปลงล่างนะครับ7231เข้า17แต่ว่าลงล่างแต่ว่าเข้าเด่นรอยนะครับ งวดวันที่นะครับผมงวดวันที่1กรกฎาคม 2564นะครับผมมาแล้วครับข้อมูลมาแล้วพร้อมแล้วนะครับผม ข้อมูลพร้อมแล้วถือว่าเดินดีด้วยนะครับเดินดีมากด้วยนะครับสำหรับใครที่เคยติดตามแล้วก็ที่ ไม่ว่าจะเป็นติดตามทางเฟซหรือว่าติดตาม แอดแทนที่นำมาลงนะครับผมอันนี้เป็นข้อมูลจากสูตรหวยรวยเงินล้านจากกลุ่ม Facebook นะครับลองไปติดตามกันได้นะครับขอขอบคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล1กรกฎาคม 2564 นะครับให้เด่นรอยตัวเดียวเนี่ย3 2ตัว63 4ตัวมา2ตัวคือ2063อันนี้สามารถมาได้ถึง2ตัวโดยสถิติแล้วเนี่ยมันจะมา2ตัวนะครับผม2ตัวแต่เมื่อรอบที่แล้วเนี่ยมา2ตัวแต่ว่าลงล่างนะครับเด่นบนมาตัวเดียวคือ1อันนี้เด่นรอย3นะครับ ก็มาลุ้นกันว่า3จะเด่นไหมนะครับสำหรับส่วนตัวแอดแทนยังไม่ได้เอาลงสูตรโปรแกรมของแอดลงไปดูนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าลงแล้วหรือว่าจับแรกเลขแล้วนะครับถ้าชนกันก็จะมาบอกอีกทีนะครับมาครับจับคู่โต๊ะ4ตัวมา2ตัวก็จะเป็น20ครับ02ไปกลับเลยนะครับ26 62 23 32นะครับ06 60 03 30แล้วก็63 36นะครับ20นะครับผม26 23 06ครับ03 63เนาะไปกลับก็จะได้ชุดโต๊ะออกมา12ชุดนะครับส่วนมากนะครับจะมาบนนะครับมีรอบที่แล้วคือลงล่างถ้ายังไงนะครับ1กรกฎาคม 2564 นี้เรามาดูกันว่าเด่น2ตัวจะมาจับโต๊ดไหมนะครับผมเด่นตัวเดียวคือ3นะครับถ้ายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังข้อมูลนะครับอันนี้เป็นเพียงแนวทางเพื่อนำไปใช้ประกอบการพิจารณาในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับแอดไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผมเพราะฉะนั้นแอดหวัง ให้ทุกคนซื้อ ลอตเตอรี่ครับถูกรางวัลที่1นะเอาเป็นว่าถ้าใครโชคดีจับได้ถูกรางวัลที่1ก็ โชคดีไปครับโชคดีครับแล้วเดี๋ยวก็จะลงข้อมูลอื่นๆนะครับที่มีประโยชน์และคิดว่าที่แอดนำมาลงเนี่ย3งวดแล้ว ข้อมูลแต่ละงวดเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับอยู่ที่ว่าเราจับกันยังไงเนาะเอาเป็นว่าใช้สตินะครับในการลงทุนและการพิจารณาในการนำไปใช้นะครับโชคดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม